สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ เป็นสเปรย์นะคะ กำจัดกลิ่นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอาบแห้งได้ด้วยในตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แกะขวดใหม่ใช้ได้เลยนะคะ ฉีดปุ๊บหอมปั๊บนะคะ ไม่มีสารเคมีที่ทำให้น้องแพ้อย่างเช่นน้ำหอมนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยพี่หลอดไปตรวจสุขภาพมาแล้วก็เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องฆ่าเชื้อก่อนที่จะพาน้องขึ้นเตียงนะคะ เราก็สามารถ ฉีดลงบนผิวน้องนี้ได้เลย ฉีดแล้วจะเป่าแห้งก็ได้นะคะ หรือจะใช้แค่ผ้า ผืนเล็กๆเช็ดก็ได้นะคะ แม่ก็จะฉีดทั้งตัวเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผ้าขนหนูผืนเล็กๆเช็ดให้เขานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาผ้าเช็ดแบบนี้นะคะ เช็ดแบบนี้ไปเลย เท่านี้ก็คือดับกลิ่นได้เลย กลิ่นไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะ กลิ่นเหม็นเนี่ยคือหายไปทันทีที่ฉีดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ทำแบบนี้ได้เลย เช็ดทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยนะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณนี่เห็นไหมคะว่าน้องไปหาคุณหมอมา ก็ มีบริเวณที่เราจะต้องฉีดทำความสะอาด คือถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกจะใช้ทำความสะอาดในชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ อย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนฝนตกเยอะไม่อยากอาบน้ำน้องนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สเปรย์ตัวนี้ ฉีดได้เลย ใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดได้เลยนะคะ ฉีดเช็ดทำความสะอาดนะคะ ไม่ให้ความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะเหมือนมูดโฟมด้วยนะคะ ไม่มีความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เป็นคล้ายๆกับ น้ำเลยนะคะ คล้ายๆกับอานอาบแห้งอย่างแท้จริงนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะใดๆเลย ดีมากแบบฉีดปุ๊บ กลิ่นตัวไม่มีเลยหอมเลย แล้วก็ไม่ได้มีน้ำหอมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องน้องแพ้สารเคมี ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ ฉีดได้เลยทำความสะอาดอย่างนี้ได้เลย เช็ดแค่เช็ดก็คือแห้งสะอาดแล้ว กลิ่นหอมเลย หอมมากๆ หอมมากๆ ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ นอกจากใช้อาบแห้งแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะใช้ดับกลิ่นทรายแมวได้ด้วย แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ